สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมช่างสัญชัยนะครับ เพื่อนๆนะครับเคยไหมครับที่รู้สึกว่า หมดไฟ ไม่มีแรงจะทำอะไรเลยนะครับเหมือนเดินอยู่ในอุโมงค์ที่มืด ที่หาทางออกไม่เจอ นะครับ รู้ไหมครับบางสิ่งที่ทำให้เราหมดไฟนะครับไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอนะครับ แต่เป็นเพราะว่าเรา ลืมนะครับ ลืมสามสิ่งที่สำคัญ อยู่นอกสายตานะครับวันนี้นะครับผมนะครับช่างสัญชัยนะครับจะมาเพื่อนๆนะครับ ชวนคุยนะครับย้อนกลับไปมองนะครับสามอย่างนะครับที่คนหมดไฟนะครับมักมองข้ามนะครับ เพื่อ เริ่มจุดไฟนะครับให้ตัวเองอีกครั้งนะครับเพื่อนๆก็มาเริ่มกันเลยนะครับข้อแรกนะครับ อย่าลืมนะครับให้เครดิต กับตัวเองนะครับ หลายครั้งนะครับที่เราวิ่งตามเป้าหมายนะครับจนลืมนะครับหันกลับมาดูว่า เราเดินไปไกลแค่ไหนแล้วนะครับเพื่อนความสำเร็จเล็กๆนะครับที่เราทำได้นะครับมักถูกมองข้ามนะครับ ลองทบทวนดูนะครับว่า แค่ตื่นขึ้นมานะครับในวัน ที่ไม่ไหว ก็ถือว่า เราเนี่ยเก่งมากแล้วนะครับ <laughs> เก่งไหม เราว่าไม่ไหวแล้วยังตื่นขึ้นมาได้นะครับนะให้กำลังใจตัวเองนะครับเหมือนที่เรานะครับให้กับคนอื่นอ่านะครับ เราให้กำลังใจคนอื่นได้นะครับทุกวันทุกวันนะครับส่งข้อความส่งภาพส่งอะไรไปให้คนอื่นได้นะครับเราก็ให้กำลังใจกับตัวเองตัวเราเองได้เช่นกันนะครับอ่า ข้อถัดไปนะครับ เราลืมพักแบบที่พักจริงๆมันเป็นยังไงนะครับที่พักแบบที่พักจริงนะครับก็คือครับการ การนอนอาจไม่พอนะครับนอนไม่พอนะครับ เพราะใจยังแบกความเครียดไว้เจ็บมากเลยนะครับ อืม การพักจริงๆนะครับคือการยอมให้ตัวเองหยุดคิดนะครับและยอมรับว่าตอนนี้เราเหนื่อยนะครับ ไม่ต้องฝืนให้เป็นเหมือนเดิมทันทีนะครับโอ้ฝืนนะครับแค่ยอมให้ตัวเอง ได้หายใจเต็มปอดบ้างนะครับ ในบางวันนะครับ หยุดคิดนะครับหยุดคิดจริงๆนะครับ ยอมรับว่าตอนนี้เราเหนื่อยครับไม่ต้องฝืนนะครับก็คือพักผ่อนให้มันเต็มที่ไปเลยสุดๆเลยประมาณนี้นะครับอ่า ข้อถัดไปนะครับข้อที่สามนะครับ อย่าลืมนะครับว่าความพยายามของชีวิตนะครับเปลี่ยนได้นะครับบางครั้งเราเหนื่อยนะครับเพราะเรายึดติดกับภาพเดิมของตัวเองนะครับ เราเคยฝันนะครับอยากเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับแต่วันนี้นะครับไม่ใช่อีกต่อไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ชีวิตนะครับไม่ได้มีเส้นทางเดินแค่ทางเดียวนะครับ เราเปลี่ยนผันนะครับเปลี่ยนเป้าหมายได้เสมอนะครับทุกคน อย่าคิดตัดสินคุณค่าของตัวเองนะครับจากช่วงเวลาที่เหนื่อยที่สุดนะครับทุกคนนะ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่า คุณนะครับยังมีคุณค่านะครับ แม้ในวันที่รู้สึกไม่มีอะไรเลยนะครับ สู้ๆนะทุกคนนะครับทำได้นะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับเพราะทุกอย่างเปลี่ยนได้เสมอนะครับ ใครที่ยังท้อยังเหนื่อยนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ก็จะท้ออย่าจะเหนื่อยนะครับ ถ้าเหนื่อยก็พักนะครับ ถ้าท้อก็พักนะครับ หยุดพักผ่อนให้สบายเช้าไปเลยครับ เพราะว่าวันในวันนี้นะครับ หรือวันหน้านะครับเพื่อคุณพักผ่อนให้สบายแล้ว คุณจะทำได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าวันนี้ยังไม่ดีนะครับ แค่ยังไม่ถึงพรุ่งนี้เท่านั้นเองนะครับ พรุ่งนี้คุณจะ ได้อย่างแน่นอนสู้ๆนะครับทุกคน